สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ทุ่งนาลุงพลนะคะ บรรยากาศดีๆเราก็มาดูเรือนไทยนะคะ ว่าเอาระเบียงขึ้นไปใส่แล้ว นี่ระเบียงขึ้นไปใส่แล้วนะคะ ติดระเบียงเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็จะมาแอบดูห้องน้ำ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ห้องน้ำนะคะ สวยมากนะคะ ห้องน้ำ แอบดูได้ไหมเอ่ย อันนี้เป็นห้องผู้หญิงหรือเปล่า โอ้ มีที่อาบน้ำเลยนะคะนี่ มีที่ส้วมมีให้อาบน้ำ นี่ ดีจังเลยนะคะ อืม สวยชักโครกเรียบร้อย ติดน้ำอุ่นเรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่มันหนาวเนาะ ลายกระเบื้องสวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ มีที่วางสบู่เรียบร้อย ชักโครกเรียบร้อยนะคะ โอ้ชักโครกหรูหราอลังการนะคะนี่ มีชักโครกเรียบร้อยเลยนะคะ อืม อืม มีน้ำอุ่น ห้องน้ำอย่างหรูเลยนะคะนี่ ติด โอ้โห สวยนะคะ ห้องน้ำนะคะ อันนี้ห้องน้ำเรือนไทยนะคะนี่เรือนไทยอยู่ที่นี่นะคะ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ โอ้มีอ่าง ล้างหน้าล้างมือด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ทันสมัย เลยนะคะ เป็นแก้วนะคะนี่ สวยมากเลยนะคะ ประตูก็ มีดอกไม้ด้วยนะคะนี่นะคะ นี่ โอ้ปิดง่ายด้วยนะคะ อืม ใส่ก้อนข้างใน นี่นะคะ กระจกอย่างหรูเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำเหมือนกันนะคะ อ๋อมีห้องสองห้องเลยนะนี่ มีห้องอาบน้ำมีห้อง ชักโครกไม่อันนี้ไม่ได้ชักโครกเป็นนั่งส้วมแบบนั่งสบายๆนะคะนี่ อืม อันนี้ก็สวยดีนะคะนี่ ทำคนละแบบกับอันนั้น อ๋ออันนี้คนละอย่างกันนะคะ ก็ถือว่าสวยทั้งสองห้องเลยนะคะ ห้องน้ำสวยมากเลย นี่นะคะ ห้องน้ำก็สวย ห้องน้ำสวยมากเลยนะคะนี่ ติดตรงนี้แล้วนะคะค่ะ
สวยมากเลยนะคะ
เขาก็เทปูนด้านข้างแล้วก็ฉาบด้านข้างแล้วนะคะแล้วก็ติดตรงนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ กระจกก็หรูหรา กระจกสวยมากนะคะสองห้องเลยนะคะเนี่ย ชอบตรงอ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าล้างมือนี่นะคะ กระจกก็สูงมองไม่เห็นตัวเอง <laughs> กระจกสูงมองไม่เห็น มองยังไงจะเห็นกระจก ต้องกระเจงเอาเหรอ ไม่เห็นกระจกนะ ต้องเขย่งเอา นี่นะคะ เพราะมันสูงเนาะกระจกมันท่วมหัวเลยนะแล้วเขย่งอย่างนี้เหรอ อ๋อ นี่นะคะ กระจกสวยมากแต่ก็เขย่งเอานะคะ ยังไม่เทพื้นถ้าเทพื้นก็จะน่าจะพอดีนะคะ ถ้าเทพื้นขึ้นก็น่าจะพอดีเนาะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ตากผ้าหรือเปล่านะคะ ซักผ้าตากผ้าเนาะ ทำกำแพงเรียบร้อยนะคะนี่ โอ้ นี่ก็คือข้างหลังนะคะ สวยเลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะห้องน้ำนะคะ เรือนไทยนะคะนี่ ห้องน้ำเรือนไทยอัปเดตให้ดูนะคะ อัปเดตห้องน้ำเรือนไทยหรูให้ดูนะคะ โต๊ะนั่งก็ย้ายมาแล้วนะคะนี่ โต๊ะนั่งก็ย้ายมาแล้วนะคะ แล้วตื่นเช้ามาก็มองไปทุ่งนานะคะบรรยากาศดีๆนะคะ อืมข้าวก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะคะนี่ ดอกแคก็บานสะพรั่งเลยนะคะ อ้าวข้าวตรงนี้มันยังไม่แก่ ก็จะได้เกี่ยวแล้วนะคะนี่ เพราะมันเหลือนิดนึงตรงนู้นก็เหลือนิดนึงนะคะ หลังบ้านลุงจิมมี่ก็ยังไม่แก่ นี่นะคะ บรรยากาศ พันล้านเลยนะคะนี่ ถมดินขึ้นไปอีกนิดนึงก็โอ้สวยเลยนะคะ เรือนไทยก็ได้เป็นสองชั้นเลยนะคะตอนนี้ นี่นะคะ สวยนะคะ ตื่นเช้ามาออกมาจากบนบ้านนะคะ ก็เข้าห้องน้ำได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ไกลเนาะ อันนี้ก็น่าจะทำอีกข้างล่างอีกนะคะ มีบันไดขึ้นไปข้างบน แล้วก็มีระเบียงนั่งเล่นตากอากาศเนาะ กลางคืนเย็นๆดู บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บรรยากาศพันล้านเลยนะคะ นี่นะคะ ห้องน้ำโหลด้วยนะคะ ห้องน้ำสวยมากเลยนะคะ ตรงนั้นก็ บ้านไทยบ้านนอกนะคะ ตอนนี้ก็ มีช่องลมโอ้เยอะเลยนะคะ ใส่ช่องลมไม่ใส่หน้าต่างเหรอ อ้าว อัปเดตห้องน้ำให้ดูนะคะ รู้ เขาทำเสร็จเร็วมากเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ เสร็จเร็วจังเลย สวย มีอ่างน้ำอุ่น น้ำอุ่นทั้งสองห้องเลยนะคะนี่ จะได้ไม่ต้องแย่งกันนะคะ ชอบอันนี้เนี่ย ชอบอันนี้มากเลยนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ อัปเดตห้องน้ำคุณลุง อัปเดตห้องน้ำลุง ป้าลุงป้าแตนนะคะ เพราะว่าเรือนไทยนะคะ ป้าแตนเลือกเองเลยนะคะนี่ อืม สวยมากนะคะ อ่าง กระจกก็สวย ชอบอ่างมากเลยนะคะ หรูหรา นี่นะคะ ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะคะนี่อีกไม่กี่วันก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ